สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องเอ้ยวันนั้นลมวีวีวี เริ่มหนาวแล้วค่ะมื้อนี้เย็นเย็นเย็นเมืองผู้ลังคนค่ะ ออกกำลังกายยาม ลมบ่อยๆ <laughs> ว่าไง ทำมันก็ได้นะ
全然、全然あったかいよ。
<laughs> มาลัก มาลักออกกำลังกายพี่น้องเลยมันหัวตะไคร้แม่มาจากมันปิววิ่ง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 ลมเย็น
ちょうどいいよ、お前、ここ。これ、
ห้าโมงกว่าค่ะ
ここ最高、これ持って、ここ、ここ、ここ、これ持って。
ห้าโมงกว่าค่ะทุกคนข้างล่าง
ここ、ここ持ってやると最高だよ、ここって。
ด้านนี้ โอ้ย เฮียหน่อยอยู่บ่ล่ะพ่อ
そう見て、これ。
มันน่ะ
あ、調子いい。
ลมเย็น
ここでやると一番いい。
ปานนี้ ลมเย็นปานนี้ออกกำลังกาย ยามร้อนก็ไคแน่นอนมาออกหั่นล่ะพู้นน่ะมื้อนี้หั้งลมเลยพี่น้องบังเอ้ย ลมค่ะลมบรรยากาศ
っていうのはお前ちょっとこれ、すげえ疲れ、疲れるけど、やってみなお前これ。
บอกแต่เมียมาเบิ่งเลยนะเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ ตำรวจเด้อค่ะตำรวจมาปี๊ดอยู่หั่นนั่นแต่ได้ยินเสียงลูกบีดเด้อค่ะปี๊ดไฟแดงค่ะพี่น้องอืม สงสัยตำรวจบ่ค่อยมีเวียกก็เลยมาปิดปี๊ดไฟแดง คนข้ามไฟแดงดูหั่นนะ น่ะ แม่นหยังน่ะ
ちょっとやってみなよ。
เอ้ยจังเจ้าไปทวงอิหยังเขาล่ะจักรยานเขาล่ะ <laughs> ฮะ
やってみな、ちょっと。試しやってみな。おい、試しやってみな。すごいから。
อ่า
ちょっとやってみな。
เอ้า จับจักรยานบ่ตำรวจ
ほら。
เห็นจักรยานผู้สาวซั่นดอกว่าน่ะทวงอยู่หั่นน่ะอ้าย
ちょっとやってみなよ。ちょっと。ちょ、やってみな。
มันท่าทวงจักรยานผู้สาว
やってみよ、これちょっと触って、ほら。
โอ้ยซามุย
やってみろよ。ほら。
อืมเห็นจักรยานผู้สาวนำท่าทวง เริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคนค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปแล้วค่ะหนาวค่ะลองดูลม ต้นไม้ก็สิ รับแนวแล้วค่ะบัดนี้เฮ้ยเบิ่ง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 อากาศมันหนาวเนาะ เย็นค่ะลม ขนลุกเลยนะ ต้นนั้นนะแม่จังคงจะบ่รอดแล้วล่ะค่ะต้นหมากมะระขี้นกมันหนาวแล้วแหมมันจะเหลืองมันบ่ใหญ่แล้วค่ะ อืมตะไคร้ก็สิได้คลุมไว้เนาะมันยามมันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาวก็หนาวเด้ค่ะ
あ、疲れた。
นี่เนาะ <laughs> เมื่อยแล้วว่าซั่น <laughs> ออกกำลังกาย <laughs> พ่อใหญ่ ห้าโมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะอยู่นี่ห้าโมงครึ่ง อืมห้างหนาวห้างลมคึกคักขนาดเลยห้างลม เอ้ย แม่จังเปิดหน้าต่างฝั่งนี้ก็ยังหนาวเลยค่ะ เอ้ยลม คันหนาวก็หนาวหนาวนี่ก็คร้านออกบัดนี้
疲れた。
อืม ไปแล้วบัดนี้ <laughs> เมื่อยแล้วว่าซั่น <laughs> อืมโอ้ยลมลมลมค่ะลมเอ้ยลม โอ้นะเครื่องบินก็ได้ ลมหนาว สิบเอ็ดสิบสององศานะ แต่มันลมมันก็เลยเย็นไหมคะ อืม ตะไคร้ปลิววิววิว บ่มีแนวกินเถอะตะไคร้ก็ได้ อืมยังยังแกะแกะแกะ อันบ่คาตึกข้างหน้านี่ค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิแนมเห็นอยู่ตึกนี่บังพอดี เจ้าสิบสามชั้นสิบสี่ชั้นเนาะเจ้าของอยู่สิบเอ็ดชั้นมันก็เลยบัง อันสิบห้าสิบหกสิเห็นหมดเลยค่ะเนาะ อืมบรรยากาศ ลมหนาวมาแล้วไปเบิ่งบรรยากาศทางพุ่นดูบัดนี้